บำเพ็ญทางโลกกับบำเพ็ญทางธรรมต่างกันอย่างไร โดยอิงจากหลักคำสอนในพระไตรปิฎกในรูปแบบการถามตอบธรรมะกับพระพุทธเจ้า อยู่ทางโลกต้องละธรรม หรืออยู่ทางธรรมต้องหนีโลก ในโลกยุคเร่งรีบ ทุกคนต่างวิ่งไล่ตามความสำเร็จ แต่ใจลึกๆก็ยังต้องการความสงบ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าจะเดินทางโลกอย่างไรไม่หลง และจะเดินทางธรรมอย่างไรไม่หนี ผ่านการถามตอบธรรมะกับพระพุทธเจ้า บำเพ็ญทางโลกและบำเพ็ญทางธรรมคืออะไรต่างกันอย่างไร บำเพ็ญทางโลกหมายถึงการบำเพ็ญตนให้สมกับเป็นคฤหัสถ์ เช่น ประกอบสัมมาชีพ เลี้ยงดูครอบครัวด้วยธรรม รู้จักแสวงหาทรัพย์โดยสุจริต รู้จักเก็บรักษา แบ่งปัน และใช้จ่ายอย่างมีธรรมาภิบาล ซึ่งมีสอนไว้ในอัฏฐางคิกธรรมของคฤหัสถ์ เช่น พรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่ และคาถาในอธิยสูตร ส่วนบำเพ็ญทางธรรมหมายถึงการฝึกฝนตนเองให้พ้นจากกิเลส มีศีล สมาธิ และปัญญาเป็นหลัก โดยไม่ยึดติดกับโลกและอารมณ์โลก เช่น การปฏิบัติสมถะ วิปัสสนา มุ่งตรงสู่นิพพาน สรุปการบำเพ็ญทางโลก เน้นอยู่ร่วมกับโลกอย่างมีธรรม ส่วนทางธรรม เน้นออกจากโลกด้วยปัญญา แต่ทั้งสองไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน หากทำด้วยเจตนาดีและเป้าหมายที่ถูกต้อง คนธรรมดาอย่างเราควรเริ่มจากทางโลกหรือทางธรรมก่อน ธรรมะในพระพุทธศาสนาไม่บังคับให้ละทางโลกทันที แต่ทรงเน้นให้เริ่มจากทางโลกอย่างมีธรรมก่อน แล้วค่อยพัฒนาสู่ทางธรรม ดังที่ตรัสในอนุปุพพิกถา เช่น ว่าด้วยการให้ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และประโยชน์ของการออกจากกามว่า ตราบใดที่ยังอยู่ในบ้าน เราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ ขอเพียงตั้งต้นจากใจที่ไม่เบียดเบียน ไม่ยึดมั่นในความโลภ โกรธ หลง จึงแนะนำให้เริ่มจากบำเพ็ญทางโลกที่มีศีล แล้วจึงค่อยๆฝึกจิตให้เป็นสมาธิ และเกิดปัญญา นั่นคือเข้าสู่ทางธรรมโดยไม่ต้องละโลกในทันที ถ้าทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วย จะสำเร็จทางธรรมได้จริงหรือ ได้ หากทำอย่างถูกต้อง พระองค์ทรงยืนยันว่า ฆราวาสผู้มีธรรมย่อมเจริญธรรมได้ไม่ต่างจากบรรพชิต ดังเช่น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี วิสาขามิคารมาตา หรือเสนกปริพาชก ที่แม้ไม่ละทางโลกแต่ก็สามารถบรรลุโสดาบันได้ พระองค์ยังตรัสไว้ในสัทธิวิหาริกสูตร ผู้ใดตั้งใจมั่นเจริญอิทธิบาทย่อมถึงความสำเร็จในธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใด ดังนั้นการทำงาน การเลี้ยงครอบครัวก็สามารถเป็นฐานแห่งธรรมได้ หากทำด้วยสติและเมตตา แล้วถ้าอยากบำเพ็ญทางธรรมอย่างจริงจังต้องเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากศีลแล้วพัฒนาจิตและปัญญาตามลำดับ ในปฐมสมณสูตร พระองค์ทรงตรัสว่าศีลเป็นพื้นฐานของความไม่เดือดร้อน จิตย่อมสงบลงได้ง่าย และปัญญาย่อมเกิด การบำเพ็ญทางธรรมจึงเริ่มได้แม้อยู่บ้าน เช่น รักษาศีลห้าอย่างตั้งใจ สวดมนต์ก่อนนอน เจริญเมตตาในที่ทำงาน ฝึกอานาปานสติวันละเล็กน้อย จิตที่ได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ย่อมมีพลังพอจะต่อสู้กับกิเลสที่ลึกซึ้งในอนาคต บำเพ็ญทางโลกบางอย่าง เช่น การสร้างฐานะ หรือตำแหน่งงานมีโทษหรือไม่ ไม่มีโทษ หากกระทำด้วยธรรม แต่มีโทษหากเต็มไปด้วยความโลภ พยาบาท หรือยึดมั่นตัวตน ในอัฏฐกวิบาต อังคุตตรนิกาย มีการกล่าวถึงมงคลของคฤหัสถ์ เช่น มีอาชีพสุจริต มีเพื่อนดี แสวงหาปัญญา สละเวลาเพื่อทำบุญ พระองค์ทรงสอนว่า คนจะรวยหรือจนไม่ใช่สาระ สำคัญอยู่ที่ใจมีธรรมหรือไม่ ดังนั้นการสร้างฐานะจึงไม่ผิด หากไม่ยึดถือมันเป็นตัวตน หรือเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้มา ทำไมบางคนบำเพ็ญทางโลกอย่างดี แต่ก็ยังรู้สึกไม่พอ ไม่อิ่ม ไม่สุขเสียที เพราะทางโลกให้สุขที่ไม่ยั่งยืน สุขจากลาภยศ การยอมรับเป็นเพียงสุขผิวเผินที่ต้องพึ่งพาเงื่อนไขภายนอก ในโลภสูตร พระองค์ตรัสว่าผู้ถูกความอยากครอบงำ ย่อมไม่รู้จักพอ แม้ทรัพย์พูนเท่าภูเขา ยังโหยหาอยู่ สุขที่แท้ต้องเกิดจากใจที่ฝึก ไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้มา ดังนั้นผู้ที่บำเพ็ญทางโลกอย่างเดียว โดยไม่ฝึกใจจึงมักไม่พบความอิ่มจริง บำเพ็ญทางธรรมมากไปจะหลุดโลกหรือไม่ จะไม่สนใจครอบครัว งาน หรือสังคมหรือ หากเข้าใจถูกจะไม่หลุดโลก แต่จะอยู่กับโลกอย่างมีปัญญา ผู้ที่บำเพ็ญทางธรรมอย่างแท้จริง จะไม่ละหน้าที่ทางโลก แต่จะวางใจอย่างไม่ยึดติด ในคุตตกนิกายธรรมปทะ พระองค์ตรัสไว้ว่า ถึงอยู่ในบ้านแต่ใจหลุดพ้น ย่อมเป็นบรรพชิตแท้ ธรรมปทะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผู้บำเพ็ญธรรมจึงไม่ได้หนีโลก แต่เข้าใจโลกและอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ จะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เรากำลังเน้นทางโลกหรือทางธรรมอยู่ ดูจากแรงจูงใจของใจว่าเอนไปทางไหน ถ้าทำเพื่อชื่อเสียง เงินทอง อัตตา เรียกว่าเอนไปทางโลก ถ้าทำเพื่อปล่อยวาง ช่วยเหลือ มีเมตตา เรียกว่าเอนไปทางธรรม พระองค์ตรัสไว้ในอนุสาสนีปฏิสูตร ว่าจิตที่มากไปด้วยราคะ โทสะ โมหะ ย่อมพาไปทางอบาย ส่วนจิตที่มีสติย่อมพาไปทางธรรม สังเกตใจของเราเป็นประจำ จะรู้ได้ว่าเรากำลังเดินไปทางใด ทำงานหนักแต่ยังไม่มีเวลาเข้าวัดหรือปฏิบัติธรรมแบบจริงจัง ถือว่าไม่ได้บำเพ็ญทางธรรมใช่หรือไม่ ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเสมอไป เพราะวัดที่แท้คือใจที่มีธรรม หากทำงานด้วยใจไม่เบียดเบียน มีสติ ไม่ละโมบ ไม่โกง ก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ในศีลสูตร พระองค์สอนว่า ผู้มีศีลมีธรรม ย่อมไม่ต้องกลัวภัยในโลกนี้และโลกหน้า การทำงานด้วยสติ ด้วยใจดี ใจเมตตา คือการบำเพ็ญทางธรรมในโลกจริง ไม่ต้องรอเวลาไปวัด แล้วผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ต้องละทางโลกทั้งหมดหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องละในทางรูปธรรมทันที แต่ต้องเริ่มจากละความยึดติดในใจเป็นลำดับก่อน พระองค์ตรัสในคุตกะนิกายอุทานว่า ผู้ถึงฝั่งคือผู้ที่ไม่ยึดมั่นแม้แต่ธรรม นั่นคือแม้นบำเพ็ญอยู่ในทางโลก หากใจไม่ยึดโลกก็มีสิทธิ์หลุดพ้น การละโลกด้วยกายอาจเป็นเปลือก แต่การละโลกด้วยใจคือเนื้อแท้ของทางธรรม ถ้าผู้ครองเรือนมีภาระมากจะปฏิบัติธรรมแบบพระได้หรือ แม้นมีภาระทางโลกก็สามารถปฏิบัติได้หากรู้จักจัดสรรเวลาและตั้งใจจริง ในสิงคาลกสูตร พระองค์สอนฆราวาสให้มีธรรมสี่ประการในการครองเรือนคือ หนึ่ง ขยันทำมาหากิน สอง รักษาทรัพย์ที่ได้ สาม มีมิตรที่ดี สี่ ใช้ชีวิตพอประมาณ นั่นหมายความว่าฆราวาสไม่จำเป็นต้องละทางโลก แต่สามารถฝึกใจ ฝึกสติ ฝึกเมตตาได้ในชีวิตประจำวัน เหมือนน้ำในแม่น้ำ แม้นมีหินมีตะไคร่ แต่ก็ยังไหลไปถึงทะเลได้ หากไหลอย่างไม่หยุด พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรให้เราอยู่ในทางโลกแต่ไม่ทุกข์ จงอยู่ในโลกอย่างมีสติ เห็นตามความเป็นจริงไม่ยึดติด ในโลกธรรมแปดพระองค์ตรัสว่า ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์ย่อมมีแก่สัตว์โลกเป็นธรรมดา แต่ผู้รู้ผู้ฝึกใจจะไม่หวั่นไหวตามโลกธรรม เราจึงสามารถใช้ชีวิตการงาน ครอบครัว และสังคมได้อย่างไม่ทุกข์ หากฝึกให้ใจรู้จักปล่อยวาง เช่น ทำงานด้วยความตั้งใจแต่ไม่ยึดติดผล รักครอบครัวด้วยเมตตาแต่ไม่หวังครอบครองตลอดไป ทางธรรมจะช่วยให้เราทำงานเก่งขึ้นได้จริงหรือ ได้แน่นอน ผู้ที่ฝึกธรรมย่อมมีสติ มีสมาธิ มีขันติ และมีจิตเมตตา ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนทำงานที่ดี ในอิทธิบาทสี่ คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นหนทางแห่งความสำเร็จในทุกกิจ หากเราทำงานโดยมีฉันทะคือรักในสิ่งที่ทำ มีวิริยะคือภาคเพียร มีจิตตะคือจดจ่อเต็มที่ และวิมังสาคือใช้ปัญญาใคร่ครวญย่อมประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ความสำเร็จทางโลกกับความสำเร็จทางธรรมแตกต่างกันอย่างไร ความสำเร็จทางโลกคือได้สิ่งที่ต้องการ มีชื่อเสียง ทรัพย์สิน ความรัก และอื่นๆ ความสำเร็จทางธรรม คือพ้นทุกข์ มีปัญญา รู้เท่าทันโลก ปล่อยวางได้ แม้กระทั่งสิ่งที่ได้มา พระองค์ทรงตรัสว่า แม้จะชนะคนอื่นเป็นพันครั้ง ก็ไม่เท่าชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว ความสำเร็จที่แท้คือใจที่เป็นอิสระ ดังนั้นจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถเดินควบคู่ทั้งสองเส้นทาง ทำงานเพื่ออยู่และฝึกธรรมเพื่อไม่ทุกข์กับสิ่งที่ได้ ถ้าเลือกได้ควรบำเพ็ญทางโลกก่อนหรือบำเพ็ญทางธรรมก่อน จงทำควบคู่กันด้วยความสมดุล ในภัทเทกรัตตสูตร พระองค์ตรัสว่า อย่าติดอยู่กับอดีต อย่าพะวงกับอนาคต ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน แปลว่าทางโลกหรือธรรมไม่สำคัญเท่ากับการมีสติในสิ่งที่ทำขณะนั้น หากทำงานก็ทำด้วยสติ หากปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วยปัญญา ผู้ที่เข้าใจทางธรรมจะไม่แยกโลกออกจากใจ แต่จะใช้ใจดูแลโลกที่อยู่ตรงหน้า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตนเองกำลังเอนเอียงไปทางโลกมากเกินไป ดูที่ความเร่าร้อนในใจเป็นตัวชี้วัด พระองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อใจมีตัณหา ราคะ โทสะ หรือความเร่าร้อนเกินพอดี จงรู้ว่ากำลังเอนเอียงไปทางโลกโดยไม่รู้ตัว หากใจหมกมุ่นอยู่กับชื่อเสียงเงินทอง การเปรียบเทียบ หรือความอยากอย่างไม่รู้จักพอ จนทำให้เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น นั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังเอนเอียง ผู้ปฏิบัติธรรมที่แท้ต้องรู้เท่าทันตนเองเสมอ เหมือนคนเดินทางไกลที่หมั่นดูเข็มทิศ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตนเองกำลังติดธรรมเกินพอดี แม้นธรรมะก็ไม่ควรยึดติด ธรรมะต้องใช้เพื่อปล่อยไม่ใช่เพื่อรั้ง พระองค์ตรัสในอริยวรรคว่า แม้นธรรมก็ต้องละ เมื่อถึงฝั่งเหมือนแพที่ใช้ข้ามฝั่งก็ต้องวาง ไม่แบกไว้บนบ่า ธรรมปทะ เก้าสิบเจ็ด บางคนหลงว่าการนั่งสมาธิ การถือศีล หรือการปลีกวิเวกคือเป้าหมายสูงสุด แต่ถ้าทำด้วยความหลงผิด หรือใช้ธรรมะเพื่อตัดขาดจากผู้คนอย่างไม่เข้าใจ เมื่อนั้นธรรมะก็กลายเป็นตัณหาทางธรรมได้เช่นกัน ต้องกลับมาสู่ทางสายกลาง คือไม่ยึดโลกและไม่ยึดธรรม เพียงใช้ทั้งสองเพื่อฝึกใจให้หลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติอย่างไรเมื่อต้องการอยู่ท่ามกลางโลก พระองค์ไม่เคยปฏิเสธโลก แต่ทรงอยู่เหนือโลกด้วยปัญญา ตลอด สี่สิบห้า พรรษาหลังตรัสรู้ พระองค์ทรงเสด็จไปในหมู่บ้าน เมืองใหญ่เล็ก พบปะพระราชา พ่อค้า ชาวนา หญิงโสเภณี คนฆ่าสัตว์ และอื่นๆ โดยไม่ยึดติด สถานะของใครทรงใช้โอกาสนั้นประกาศธรรมแก่ผู้มีปัญญารับฟัง ในอังคุตตรนิกายพระองค์ตรัสไว้ว่า เราอยู่กับโลกโดยไม่เป็นของโลก อยู่ในโลกแต่ไม่หลงไปกับโลก จึงเป็นคำตอบว่า ทางธรรมไม่ได้แปลว่าต้องหลีกโลกเสมอไป แต่อยู่กับโลกโดยไม่ตกเป็นทาสของโลกต่างหาก คือเส้นทางแห่งพุทธะ ถ้าชีวิตนี้เรายังละทางโลกไม่ได้ ควรเริ่มต้นทางธรรมอย่างไรดี เริ่มที่การรู้จักใจตนเอง คือการปฏิบัติธรรมขั้นแรกสุด พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่มิได้พิจารณาใจตน ย่อมไม่รู้ทุกข์ ย่อมไม่รู้เหตุ ย่อมไม่รู้ทางดับ การพิจารณาใจสามารถทำได้ระหว่างทำงาน ใช้ชีวิต หรือดูแลครอบครัว แค่มีสติรู้ว่าขณะนี้กำลังโกรธ รัก โลภ หรือหลง แล้วไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์ นั่นคือการปฏิบัติธรรมที่ลึกซึ้ง เราอาจไม่ต้องไปถึงป่าเขา แต่เพียงเปลี่ยนใจให้เป็นสถานที่ฝึกธรรมได้เสมอ ทางโลกกับทางธรรมสุดท้ายแล้วควรเดินแยกกันหรือควรเดินควบคู่ เดินควบคู่อย่างสมดุล คือหนทางที่พระองค์แนะนำสำหรับผู้ครองเรือน ในมงคลสูตรพระองค์ตรัสไว้ว่า การครองเรือนโดยชอบ การประกอบอาชีพโดยสุจริต การรู้ธรรมะ การเจริญจิตใจ เหล่านี้ล้วนเป็นมงคล ทางโลกคือพื้นที่ของการฝึก ทางธรรมคือวิธีฝึก ถ้าเรานำธรรมะมาใช้กับทางโลก ชีวิตทางโลกก็จะไม่พาเราไปผิดทาง ถ้าเราทำงานด้วยเมตตา มีสัมมาอาชีวะ มีศีล มีสติ ย่อมเป็นบุญใหญ่ไม่แพ้การนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง เมื่อเดินทางอย่างมีธรรม โลกก็ไม่ใช่เครื่องล่อลวง แต่เป็นเวทีแห่งการตื่นรู้ สุดท้ายแล้ว ทางโลกไม่ใช่ทางหลง ถ้าเราเดินด้วยสติ และทางธรรมก็ไม่ใช่ทางหนี ถ้าเราใช้มันเพื่อพัฒนาชีวิต ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้ในทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะเดินในทางโลกหรือทางธรรม หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนร่วมงานหรือคนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการทำงาน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ